One News ตรงไปตรงมา
สำหรับช่วงนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของภาพยนตร์ไทย ต้องถามพี่พีเคก่อน พี่คิดว่าถ้าเกิดว่าหนุมานมาเจอกับเฮ่งเจียใครจะชนะคะ
บ้าเป็นไปไม่ได้สิอยู่คนละประเทศขนาดนี้
มันเป็นไปแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีผู้ที่สวมบทบาทเป็นทั้งหนุมานแล้วก็เฮ่งเจีย จากภาพยนตร์เรื่องวานรคู่ฟัดเขาจะมาโชว์คิวบูให้เราดูกันสดๆเราต้องเตรียมเก็บตัวเลยนะเดี๋ยวเราจะโดนลูกหลงเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
เย้
พี่โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
ไปก่อนพี่ไปก่อนผมจัดการเอง
เดี๋ยวนี่พระเอกนี่พระเอกนี่พระเอก
เอ้าเหรอ
อันนั้นน่ะผู้ร้าย
คนนั้นโคตรหล่อเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
ก็ขอแนะนำก่อนนะครับคุณโอและคุณซีนนะครับหนุมานและเฮ่งเจียนะฮะมาพร้อมกับผู้กำกับของเราด้วยนะครับคือคุณนนทกรคุณกุ้งทวีสุขแล้วก็คุณวีรพลคุณท็อปนั่นเองนะผู้ออกแบบเล่ากับคิวบูเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้นี่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังฉากมันๆเมื่อสักครู่นี้
ครับ
จะบอกว่าผมตื่นเต้นมากตอนที่เห็น teaser ครั้งแรกในผ่านหน้า Facebook แล้วบอกว่าหนังไทยต้องเป็นแบบนี้แล้วดูแบบว่าคิว action sequence ผมอยากให้เพื่อนที่อยู่เมืองนอกได้ดูเล่าให้ฟังหน่อยละกันนะครับว่า วานรสองตัวเนี่ยเฮ่งเจียกับหนุมานเจอกันได้ไงครับ
ก็เริ่มจากที่เราอยากทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับ culture ไทยจีนนะครับ
ค่ะ
แต่ก็เลยเริ่มต้นในการคิดที่จะทำหาสัญลักษณ์ของแอคชั่นนะครับพอนึกถึงหนุมานก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องแอคชั่นเลย
ครับ
แห้งเจียก็เหมือนกัน
ครับ
ก็เลยนึกว่าถ้าตัวละคร 2 ตัวเนี้ยมาเจอในโปรเจกต์หนังน่าจะน่าสนใจ
ต้องมันมากแบบสุด ๆ ไปเลยนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการกำกับคิวบูคือคิวบูปกติในสายตาของพวกเราเนี่ยที่ไม่ได้เก่งไม่ได้รู้เรื่องเลย มันยากมากอยู่แล้ว อันนี้เป็นคิวบูที่ต้องเป็นทั้งไทยและจีนมาเจอกันแบบเนี้ยยากกว่าเดิมมากไหมคะ
ก็ยากกว่าเดิมครับยากกว่าเดิมครับเพราะเอกลักษณ์ของสองตัวเนี้ยค่อนข้างชัดในเรื่องของความเป็นลิง ความเป็นหนุมานความเป็นเฮ่งเจียชัด แล้วพอมาสู้กันเนี่ยต้องออกแบบต้องดีไซน์ให้กลมกลืนครับผม
ค่ะ
ครับทำไมแห้งเจียเป็นผู้หญิงอะ
ผมอยากจะรู้ว่าแล้วสองคนนี้ทำไมถึงคัดสองคนนี้มาทำไมถึงได้คุณโอและคุณซี
ใช่แล้วทำไมต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยสองคนนี้มาอย่างไง
ก็ทั้งอย่างน้องซีนนี่เปิด casting นะครับหานางเอกการทำนางเอกแอคชั่นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ครับ อ๋อนี่คือ casting เพื่อหาเลย
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็น้องเขาน่าสนใจครับเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย
ครับ
น้องเขาเรียนเต้นมาด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเขาก็ประยุกต์ท่าเต้นในการมาจำคิวบู
อืม
แล้วก็เข้าตาเราการเคลื่อนไหว body ของเขาสวยนะครับ
ครับ
ก็เลยเลือกเข้ามา
ตอนที่ไป casting นี่ต้องทำท่าเตะต่อยหรืออะไรให้ผู้กำกับดูไหมคะ
คือจริงๆ แล้วพี่เขาจะต่อท่าคู่กับพี่สตานมาให้
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนซีนก็ยังไม่เป็น action อะไรเลยไม่มี basic action อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยประยุกต์การจำท่าเต้นมาเป็นจำท่าคิวบู
ครับ
20 ท่าเนี้ยค่ะ
แล้วซีนเคยเตะต่อยหรือว่าเคยเล่นหนังบู๊อะไรอย่างงี้มาก่อนเหรอหรือว่า
ไม่เคยค่ะ
แล้วอย่างนั้นแล้วได้มาจากอะไรเราได้มาจากอะไรพวกเนี้ย
ความแค้นผู้ชาย
หนูเพิ่งอกหักมาค่ะพี่เนี่ยเต็มๆเลย
หรือว่าเรียนต่อยมวยเรียนอะไรพวกนี้
คือถ้าต่อยมันก็จะเป็นเหมือนแบบก็ต่อยกับเพื่อนเตะเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็จะไม่เหมือน basic กับในหนังเรื่องนี้ที่ได้เวิร์กช็อปกับพี่ท็อปอะค่ะ
ครับ
คนละแบบกันมากค่ะ
มีบาดเจ็บไหมมีบาดเจ็บอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ประจำเลยค่ะ
นี่คุณพูดถึงบาดเจ็บพระเอกผมคนดูนี่
โอ้นี่หลักฐาน
เส้นเอ็นขาดนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
ฉีกขาดเลยเหรอคะ
อันนั้นซ้อมฮะซ้อมโชว์อีกที่หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ซ้อมเสร็จแล้ว คือจะไปแต่งหน้าแล้ว
ครับ
ก็เลยนึกสนุกอยากเล่นอีกท่าหนึ่งลองดูว่ามันจะได้ไหม
อ๋อ ครับ
ก็เลยลองครั้งหนึ่งก็เหมือนจะดีขึ้นก็ขออีกทีเดียวก็จะไปแล้ว
ครับ เออ
ก็เลยเล่นแล้ว มันลงตรงขอบเบาะพอดีฮะ
โอ้
เป็นสิ่งที่ไม่ทันระวังแบบ
แต่คุณโอนี่ผมอ่านประวัติมาผมชอบมาก จริงๆแล้วเรื่องคิวบูคิวซันนี่คุณโอถนัดอยู่แล้ว
ครับพอได้ครับพอได้ครับ
ใช่ไหม ตอนสมัยก่อนนี่ทำอะไรมาก่อนก่อนที่มาเป็นบทนี้ครับ
ก็ทำเป็น stunt แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับคิวบู
นี่ไง
อยู่กับพี่ท็อปอยู่กับพี่มนา
เนี่ย ที่ผมชอบเรื่องนี้เพราะว่าอันดับแรกเลยเนี่ยคือตัวจริงมาเล่นจริง
ค่ะ
เอาแบบน้องเดียไปงงแงงงงแงไม่ได้
แขนหักค่ะ นี่แขนหักไปอย่างนี้เลยนะ
ไม่ได้
กลัว
ตายแล้ว
แขนหักหรือพิการเนี่ย
แขนอ่อนค่ะแขน
เคยกินแคลเซียมบ้างไหมเนี่ย
อ่อน เขาเรียกว่าคนกระดูกอ่อนไหมต่อดีกว่าคิวบู
นี่กำลังเรื่องพี่โออยู่
ผม
ถามคุณโอแล้วกัน
ความยากของการเล่นที่มัน sync กัน
ใช่
การพวก action sequence ต่างนี่มันยากขนาดไหนมันต้องซ้อมกันนานขนาดไหนครับ
ก็ ยากนะครับ เพราะว่าแต่ว่าที่เราทำส่วนใหญ่เราจะซ้อมกันมีเวิร์กช็อปกัน แล้วก็ก่อนที่เราจะไปถ่ายหนัง มันจะมีเวิร์กช็อปที่เรา ซ้อมดีไซน์กันจนเข้าที่แล้ว แล้วพอไปเล่นคนที่เล่นกับเรา ก็คือรู้ใจกันซะส่วนใหญ่เพราะว่าซ้อมจนเข้าใจกัน อย่างกับน้องซีนก็ต้องซ้อมจนเข้าใจกันว่าอ๋อพี่เขา มาแบบนี้นะเราจะไปแบบนี้
แล้วในเรื่องของแรงระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยต้องมาปะทะกันมาเจอกันอย่างเงี้ยมันมีอุปสรรคอะไรไหมคะ
สำหรับซีนเหมือนซีนจะแบบว่าแรงจะไปก่อน จะหมดก่อนจะเจ็บก่อนเพื่อนอ่อนๆแอดๆในกองค่ะ
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่เพราะว่าในกองก็จะมีแต่ผู้ชายหมดเลยมีเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างพี่ต้องเข้ากับน้องเนี่ยต้องมีแบบว่าอุ้ยยับยั้งหรือแบบระวังเป็นพิเศษอ๋อน้องบอกไม่เลย
ก็คือต้องยั้งเพราะว่าน้องเขาคือความแข็งแรงของกระดูกหรือว่ากล้ามเนื้อที่รับแรงกระแทกมันจะน้อยกว่าเราเยอะ คือเราเล่นกับ stunt ด้วยกันเราจะใส่กันเต็มที่พวกพระได้เลย
เมื่อกี้นี่ดูในตัวเอฟเฟกต์นะครับมีการโหนสลิงอะไรพวกนี้ทำเป็น special effect ด้วยใช่ไหมฮะกระโดดสูงอย่างเงี้ย
ครับ
มีด้วยใช่ไหมฮะ
มีใคร
ก็จะยากอยู่
ลองเล่าให้ฟังเลยผมอยากรู้ว่าเอาไม่ต้องจนว่ามันคืออะไรเอาว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไร เรื่องย่อมันคือเรื่องของอะไรเราสื่อถึงอะไรถึงเรื่องนี้
มันก็ว่าถึงเรื่องชีวิตปกติในสังคมที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
พอเรา research เนี่ยเรื่อง คนที่ทำอาชีพโขนกับงิ้วเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วก็ชีวิตค่อนข้างลำบาก แต่ทำไมเขายังดำรงอาชีพนี้อยู่ มันเป็นประเด็นที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้มันถึง ทำให้คนดูรู้สึกว่ามันล้มหายตายจากไปแล้ว
แล้วพระเอกนางเอกเขาเกิดอะไรขึ้นครับเขาต้องไปผจญกับอะไรเขาต้องไปเจอเรื่องราวอะไรของหนังเรื่องนี้
ก็พูดถึงเรื่องครอบครัวปกตินะครับมันก็จะมีครอบครัวเล่นโขน ครอบครัวเล่นงิ้ว แล้วก็มีครอบครัวที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น แล้วก็จะเกิดการรังควานการรังแกการอะไรต่อมีอะไรเขาก็ต้องต่อสู้ทั้งเชิงการทำมาหากินเลี้ยงชีพ แล้วก็การเอาชีวิตรอดด้วยนะครับ
พี่กุ้งพี่ท็อปครับ ถ้าพูดถึงคนที่ชอบหนังไทย คือผมว่าชอบหนังแอคชั่นคิวบูหนังไทยอยู่แล้ว เพราะมันมีโอกาสจะ go inter สูงคาดหวังไหมเรื่องนี้มันต้องโดนใจคนฝรั่งทั่วโลก
ครับ คาดหวังครับ เพราะว่าทั่วโลกตลาดทั่วโลกต้องการหนังแอคชั่นมวยไทยนะครับแล้วแอคชั่นมวยไทยในเรื่องของเราเนี่ยก็ถูกแยกย่อยไปอีกว่าเป็นมวยลิงต้องห้ามนะครับซึ่งมันมีอยู่จริงในตำราถูกบรรพบุรุษซ่อนไว้นะครับถูกบรรพบุรุษซ่อนไว้ ในท่วงท่าของรามเกียรติ์ในภาพสลักในภาคจำหลักตามวัดวาอาราม แต่ไม่มีใครเคยถอดท่ามาทำเป็นรูปธรรมให้เห็นว่ามันใช้จริงได้ต่อสู้ได้ทำร้ายผู้คนได้นะครับ
โอ้โหนี่แหละทำให้เรื่องนี้น่าดูมากเป็นพิเศษ
คือถ้าเกิดเล่นเกี่ยวกับสัตว์ตัวอื่นเนี่ย บอกได้เลยว่ายาก
ครับ
แต่เพราะว่าเล่นเป็นลิงหรือวานอนเนี่ยโบราณเขาบอกว่าวานอนสอนง่าย
กลับ
ตั้งใจฟังตลอดทุกครั้งเลย
แต่ผมต้องพาลูกชายผมไปดูแน่นอนเรื่องนี้
ครับ
ผมอยากให้สำเร็จนะแล้วผมมั่นใจว่าสองคนนี้อีกหน่อยคุณใครจะไปรู้ไปเล่นหนังฮอลลีวูด
go inter แน่นอน
แล้วผมเชื่อว่าน้องซีนี่ผมดูแล้วเป็นราชินีนักบู๊คนใหม่ของไทยได้แน่นอน
พี่อุ๋ยปากหวานอย่างนี้แหละ
พี่อุ๋ยดูแต่ฝั่งผู้หญิงตลอดเลยนะคะ
จริงๆ
ผมไปจัดการเลย
พี่ก็เก่งอยู่แล้ว
ครับ แต่ดูวันที่วางนะ
เขามองอย่างนี้
เข้าฉายวันที่ 25 กุมภาพันธ์ผมว่าเรื่องนี้มีโอกาสสำเร็จสูงเพราะว่าในช่วงนั้นคือไม่มีหนังใหญ่ฮอลลีวูดมาตีนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากดูแอคชั่นความสามารถของคนไทยแล้วเล่นจริงกระโดด จริงหักจริงนะครับ
เนี่ยบาดเจ็บ
ต้องเรื่องนี้กับวานรคู่ฟัดอยากจะฝากอะไรนิดนึงถึงแฟนๆรายการของเราไหมครับเชิญครับ
ก็อยากจะฝากหนังเรื่องนี้ฮะคือ ความเป็น martial art ของไทยที่คนไทย ครับคนไทยเริ่มแบบว่าไม่ค่อยรู้จักลึกๆแล้ว เพราะว่าวัยรุ่นไทยตอนนี้ฝึกไปเล่น martial art ที่เป็นสากลมากขึ้น พวก UFC พวกอะไรพวกนี้เทควันโดอะไร แต่ว่ามวยไทย การใช้งานจริง ๆ มันก็ยังใช้ได้อยู่ ซึ่งเราพยายามถ่ายทอดออกมาในภาพยนตร์เรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น ให้คนไทยมาภูมิใจกับ martial art ของไทยครับ
ครับของซีนครับ
ค่ะสำหรับมวยไทยที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ แต่ถ้าเกิดได้มาดูหนังเรื่องนี้อาจจะมีคุ้นในบางท่า แต่ว่าที่แปลกใหม่มามันเต็มไปด้วยเสน่ห์ที่มันอยู่ในมวยไทยที่เราอยากจะให้ทุกคนเขาดูจริง ๆ ว่าอ๋อมันเป็นท่ารำที่ทำให้คนตายได้ทำให้คนเจ็บได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเป็นวัฒนธรรม ของจีนกับไทยที่ผสมสานกันเหมือนหยินหยางที่มันลงตัวมาก มันเป็นทั้งหนังวัยรุ่นก็ได้ หนังที่อนุรักษ์วัฒนธรรมก็ได้ มันเป็น contemporary ที่มีทั้งเสียงหัวเราะความกตัญญูความมันความบันเทิง มีครบทุกรสค่ะ
ครับพี่กุ้งครับฝากด้วยนะครับ
ครับ ก็ฝากไปดูครับ เพราะนางเอกพระเอกพูดไปดีแล้วครับ
ไปดูกัน 25 กุมภาพันธ์
เดี๋ยวก่อนจบพี่ท็อปครับ ในมือมีถุงอยู่ 5 ถุงอะไรครับพี่ท็อปครับ
อะไรนะคะเหลืองๆ
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น
อะไร
กระเป๋าแล้วก็เสื้อนะคะ จากวานรคู่ฟัดนะคะมาให้พี่ๆพิธีกรทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ 25 กุมภาพันธ์นี้ไป support หนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าน่าจะสนุกมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
One News ตรงไปตรงมา